เห็น
นั่นน่ะเห็นนะจอนั่นน่ะ
เขาสิเขาสิถ่ายรูปนะดอก
เห็นเออ กล้องเต็งไม่เห็นไม่เห็น
กล้องนะบ่เห็น
เพิ่นว่าดึงมันออกมาบ่เพิ่นว่าอย่าไปต้องมันได้
โอ้ดึงมานี่สิแลนอยู่ท่าน
ตัวนี้เลยไปสิพี่นกเห็นนั่น
ตัว
ยางมาเกือบเหยียบตกใจ
หางมันนั่นน่ะ
ว่าเริ่ม
ขนาดหางมันนะเนี่ย
ดีเอา ยืนเก็บพักมันปูนั่นแต่เฮิงดิ
เริ่มยุ่งๆ
ระวังโหมมันมาพี่ไร
โอ้
โบเข้าไปข้างใน
พูนมันเข้าไปพู
เห็นอยู่ได้แล้วนี่
เห็นไหมตาดัน
ฮะ
นั่นเห็นอยู่นะ
นั่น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 ข้างบนนั่นตัวมัน นั่นน่ะ
เออโตมันใหญ่เหมือนกัน
เห็นไหมจอน ขนาดตัวมันนั่นน่ะ
โดดไกลๆโดดรถไปเนี่ย
นั่นน่ะ
โหมันอยู่แต่บักไก่มันฮอดน้ำอะไรโหมันนะ
นู่นนู่นนู่น
ไหน
ใช่ไหม
เยื่องเห็นไฟเต็ง
โอ้ มันก็อยากเห็นนะ
ดึงออกมาเฮ้อในยาเบิ่งดู
ว้า
นี่
เฮ้ยจอน
ไปได้
เฮ้ยเดี๋ยว
บายบังดู
ถ้าเบิ่งก้อนยานเปิดกระโดน
โอ
มัน้ก็เข้าไป
โอ
ยมา
ใน้โพ
นะขนาดห่างมาได้นะนี่ห่างมันอยู่ในนี่
ป๊าดไหนจอน
คือเบื้องตัวนี่ทำเลย
อย่าจับ ไปโลด
ป๊าด
มาแล้ว
ปาดปาดยางเขาลูก
เออไหลลุๆๆ
ว
หางมันนะลายมันงามงาม
ี
อื
เลย
อุ้ยตาดานอยากขายมาก
ม อ
ซุ่มืซุ่มซุ่ม
ม อือหือ เริ่มใหญ่หือ
คืออะไรหนังสือจะจับมาอะไรหนังสือออกมาแม่
หางมันไปแล้วพูมันไปแล้วพูพู
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เพิ่นก็จะถ่ายพอเพิ่นเห็นอยู่ว่า
ไหนวะ
เข้าแล้ว
ว้า ตาดาน
หน้าหาง
มาไอโอมันก็ใส่
หางมันนั่นน่ะ
เลยนี่
จับสลิวมาทางนี้ดู
คนมันก็เฮ็ดได้ใช่ไหมเนาะ
เออเฮ็ดได้แล้ว
แค่มันฮัดนี่เรียบร้อยนี่
ป๊าดแล้วใครจะเดินไปไหนนี่
แต่นิวมันจะไปปิดไกลมัน เนี่ยขวางทางอยู่เมื่อกี้มันว่า